จะสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับการย่อยอาหารก่อน เมื่อกี้กินอะไรมาแล้วบ้าง เมื่อกี้กินอะไร กินขนมใช่ไหมคะ กินทางไหน กินทางไหน ทางปากใช่ไหมคะ เสร็จแล้วปากก็จะย่อยๆ เสร็จแล้วส่งไปทางไหน ไปที่หลอดอาหารใช่ไหมคะ หลอดอาหารเสร็จแล้วไปที่ไหน ไปที่ไหน อยู่ที่กระเพาะ ตอนนี้ขนมที่เรากินอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้วคะ อยู่กระเพาะใช่ไหมคะ ไปที่ทวารหนักหรือยัง ยัง รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำไหม ไม่ แปลว่าตอนนี้อยู่ไหน มันยังอยู่นะคะ ยังอยู่ตรงกลางเลยนะคะ เสร็จทีนี้ครูก็เลยมีเพลงอันหนึ่ง เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ให้เราได้ร้อง เผื่อว่าเราจะได้เข้าใจว่าแต่ละอวัยวะแต่ละที่เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนั่นเองนะคะ ลองเปิดข้างหลังมีเพลงอยู่นะคะ เร็วๆ เสียงวิทยากรจะไม่มีแล้วนะคะ โอเค ไหน ลองเปิดหน้า 98 เปิดหน้า 98 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงกันก่อนที่เราจะไปวาดรูปกันนะคะ ใครอ่านภาษาไทยไม่ได้บ้าง อ่านไม่เป็น อ่านได้ไหมคะ โอเค อ่านได้ เดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าอะไร เรามาร้องเพลงกันใช่ไหมคะ อวัยวะสำคัญย่อยอาหารมีอะไรบ้างเนาะ ในทุกวันเรารับประทานเหล่าอาหารเข้าไปในร่างกายนะคะ อันดับแรกคืออะไรเวลาที่เรากิน แรกคือปาก ภายในนั้นมีอะไร มีฟัน ใครไม่มีฟันบ้าง <laughs> นะคะ มีฟันทุกคนเนาะ มันทำหน้าที่อะไรเอ่ยฟันเนี่ย บดเคี้ยวอาหารนั่นเองนะคะ และในปากเรามีอะไรอีก มีน้ำลายคลุกเคล้าช่วยงานนะคะ ให้อาหารเล็กลงและกลืนไปนั่นเองเนาะ เคลื่อนลงผ่านท่อกลวงที่บีบรัดเลื่อนไปนะคะ เราเรียกว่าอะไรอันนั้น หลอดอาหารใช่ไหมคะ มันทำหน้าที่ย่อยไหม มันไม่ได้ย่อย มันเป็นแค่ทางผ่านนั่นเองนะคะ หลังจากหลอดอาหารไปที่ไหน ไปที่กระเพาะใช่ไหมคะ กระเพาะทำหน้าที่อะไร ย่อยแล้วก็คลุกเคล้านั่นเองเนาะ ต่อไปจากกระเพาะไปไหน ไปลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กเนี่ยทำหน้าที่อะไร ย่อยให้สมบูรณ์นั่นเองนะคะ หลังจากลำไส้เล็กอะไรอีก ตับอ่อนใช่ไหมคะ ส่งน้ำย่อยแล้วก็ให้มันทำงานดีมากขึ้นใช่ไหมคะ ลำไส้ใหญ่ทำอะไร ทำงานด้วยกันนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วทำยังไง ดูดซึมกากอาหาร และมันเหลือไว้อะไร เส้นใย เส้นใย หลังจากนั้นต่ออะไรด้วย ดูดซึมเสร็จแล้วทำอะไรต่อ ขับเป็นอุจจาระใช่ไหมคะ ดังนั้นประเดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำไหม กินเยอะๆ อย่างนี้ เข้านะคะ โอเค ตอนนี้ทุกคนอ่านได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะให้พี่มาร้องเพลงนะคะ มาร้องเพลงให้ฟังว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยเป็นยังไงนะคะ พี่พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเพลงให้ฟังนะคะ
มาเรามาร้องเพลงกัน อวัยวะสำคัญย่อยอาหาร ในทุกวันเรารับประทานเหล่าอาหารเข้าไปในร่างกาย แรกคือปาก ภายในนั้นมีฟัน หน้าที่นั้นคือบดเคี้ยวอาหาร มีน้ำลายคลุกเคล้าช่วยงาน ให้อาหารเล็กลงแล้วกลืนไป เคลื่อนลงผ่านท่อกลวงที่บีบรัดตัว เลื่อนไป เราเรียกหลอดอาหารนั่นไง ไม่ย่อยอะไร แค่ผ่านทาง ลงลงไปกระเพาะทันใด ผลิตเร็วไวน้ำย่อยมาคลุกเคล้า ส่งต่อให้ลำไส้เล็กเรา งานหนักเบาต้องย่อยให้สมบูรณ์ มีตับอ่อนคอยส่งน้ำย่อยมา เกื้อหนุนนำพาให้งานบรรลุผล ลำไส้ใหญ่รับต่อไม่วกวน เปรียบดังคนทำงานสามัคคี ดูดซึมกากอาหารและเหลือไว้เพียงเส้นใย ขับเป็นอุจจาระนั่นไง รวมแล้วเข้าใจ ระบบย่อยเอ่ย
อ่ะพร้อมหรือยัง เป็นหรือยัง ยังเหรอ สองรอบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาร้องกันพร้อมกันดีกว่านะคะ โดยที่ว่าเรายังไม่ต้องเปิดเพลงนะคะ นะคะ อย่างน้อยเรียนทฤษฎีใช่ไหม มันอาจจะเข้าใจยาก ถ้าเราร้องเพลงเนี่ย มันจะเข้าใจง่ายมากขึ้นใช่ไหมคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ สาม สี่ มา อวัยวะสำคัญย่อยอาหาร เรารับประทานเหล่าอาหารเข้าไปในร่างกาย แรกคือปาก ภายในนั้นมีฟัน เคี้ยวอาหาร ให้อาหารเล็กลงแล้วกลืนไป เคลื่อนลงผ่านท่อกลวงที่บีบรัดตัว เราเรียกว่าหลอดอาหารนั่นไง ไม่ย่อยอะไร แค่ผ่านทาง ลงไปก็พอทันใด ไม่ ส่งต่อให้ลำไส้เล็กเรา งานหนักเบาต้องย่อยให้สมบูรณ์ มีตับอ่อนคอยส่งย่อยมา เกื้อหนุนนำพาให้งานบรรลุผล เปรียบดังคนทำงานสามัคคี ดูดซึมกากอาหารและเหลือไว้เพียงเส้นใย ค่ะเป็นอุจจาระนั่นไง รวมแล้วเข้าใจระบบย่อยเอ่ย โอ้ เป็นหรือยัง เป็นหรือยัง เดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่มร้องนะคะ เป็นหรือยังเอ่ย ยัง อีกรอบหนึ่งนะคะ สาม สี่ มา เรามาร้องเพลงกัน อวัยวะสำคัญย่อยอาหาร <laughs> เราอาหารเข้าไปในร่างกาย หน้าที่นั้นคือบดเคี้ยวอาหาร น้ำลายคลุกเคล้าช่วยงาน ให้อาหารเล็กลงและกลืนไป เลื่อนลงผ่านท่อกลวงที่บีบรัดตัว เลื่อนไป เราเรียกว่าหลอดอาหารนั่นไง ย่อยอะไร แค่ผ่านทาง ลงไปก็พอทันใด ผลิตเร็วไวน้ำย่อยมาคลุกเคล้า มี ลำไส้เล็กเรา งานหนักเบาต้องย่อยให้สมบูรณ์ มีตับอ่อนคอย น้ำ ผล ลำไส้ใหญ่รับต่อไม่วกวน เปรียบดังคนทำงานสามัคคี ดูดซึมกากอาหารและเหลือไว้เพียงเส้นใย ขับเป็นอุจจาระนั่นไง แล้วเข้าใจระบบย่อยเอ่ย ลงไปก็เพราะทันใด ส่งต่อให้ลำไส้เล็กเรา งานหนักเบาต้องย่อยให้สมบูรณ์ มีตับอ่อนคอยส่งน้ำย่อยมา เกื้อหนุนนำพา บรรลุผล ลำ ในวกวน เปรียบดังคนทำงานสามัคคี ดูดซึมกากอาหารและเหลือไว้เพียงเส้นใย ขับเป็นอุจจาระนั่นไง รวมแล้วเข้าใจ ระบบย่อยเอ่ยเก่งหรือยัง เป็นหรือยัง เดี๋ยวพี่จะมาเต้นเนี่ย เป็นหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะเทสทีละกลุ่มซิว่าร้องได้ไหม เป็นแถวดีกว่าเนาะ แถวนี้ แถวนี้ แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 นะคะ เป็นแถวเลยเนาะ โอเค แถวไหนพร้อมก่อน แถวนี้พร้อมแล้วนะคะ แถวที่ 3 พร้อมแล้ว พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมข้างหลังร้องด้วยนะ สาม สี่ มาเรามา ไม่ได้ยินเลย แรกคือปากอะไร ไม่ได้ยินเลย ดังๆ loudly loudly เสียงดังหน่อย ยังไม่เป็นเหรอคะ อะไรนะ พร้อมกันก็ได้ พร้อมกันก็ได้ โอเค สาม สี่ เอาใหม่เร็ว มาเรามาร้องเพลงกัน อวัยวะสำคัญย่อยอาหาร ในทุกวันเรารับประทาน เหล่าอาหารเข้าไปในร่างกาย แรกคือปากภายในนั้นมีฟัน หน้าที่นั้นคือบดเคี้ยวอาหาร มีน้ำลายคลุกเคล้าช่วยงาน ให้อาหารเล็กลงแล้วกลืนไป เลื่อนลงผ่านท่อกลวงที่บีบรัดตัวเลื่อนไป เราเรียกว่าหลอดอาหารนั่นไง ไม่ย่อยอะไร แค่ผ่านทาง ลงไปก็เพราะทันใด ผลิตเร็วไวน้ำย่อยมาคลุกเคล้า ส่งต่อให้ลำไส้เล็กเรา งานหนักเบาต้องย่อยให้สมบูรณ์ มีตับอ่อนคอยส่งน้ำย่อยมา ก็หนุนนำพาให้งานบรรลุผล ลำไส้ใหญ่รับต่อไม่วกวน เปรียบดังคนทำงานสามัคคี ดูดซึมกากอาหารและเหลือไว้เพียงเส้นใย ค่ะเป็นอุจจาระนั่นไง รวมแล้วเข้าใจระบบย่อยเอ่ยโหตกลงให้ครูร้องอยู่คนเดียวใช่ไหม นะคะโอเคทุกคน ไปแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยร้องให้พี่เขาเต้นไหม อยากเห็นพี่เต้นไหมคะ โอเคงั้นเชิญพี่ข้างหน้าเลยนะคะ เชิญพี่ข้างหน้าเลยเนาะ รบกวนร้องให้พี่นะคะ
มาเรามาร้องเพลงกัน อวัยวะสำคัญย่อยอาหาร ในทุกวันเรารับประทานเหล่าอาหารเข้าไปในร่างกาย แรกคือปากภายในนั้นมีฟัน หน้าที่นั้นคือบดเคี้ยวอาหาร มีน้ำลายคลุกเคล้าช่วยงาน ให้อาหารเล็กลงแล้วกลืนไป เคลื่อนลงผ่านท่อกลวงที่บีบรัดตัวเลื่อนไป เราเรียกหลอดอาหารนั่นไง ไม่ย่อยอะไร แค่ผ่านทาง ลงไปกระเพาะทันใด ผลิตเร็วไวน้ำย่อยมาคลุกเคล้า ส่งต่อให้ลำไส้เล็กเรา งานหนักเบาต้องย่อยให้สมบูรณ์ มีตับอ่อนคอยส่งน้ำย่อยมา เกื้อหนุนนำพาให้งานบรรลุผล ลำไส้ใหญ่รับต่อไม่วกวน เปรียบดังคนทำงานสามัคคี ดูดซึมกากอาหารและเหลือไว้เพียงเส้นใย ขับเป็นอุจจาระนั่นไง รวมแล้วเข้าใจระบบย่อยเอ่ย
ให้พี่หน่อย นะคะ เป็นยังไงบ้าง ระบบย่อยอาหารเข้าใจหรือยัง <laughs> ยังนะคะ ไปฝึกร้องนะ พรุ่งนี้เช้าจะได้มาเจอครูอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จทีนี้ตอนนี้นะคะ ก็เข้าสู่เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือกิจกรรมวาดภาพนั่นเองนะคะ นะคะ ให้เปิดเอกสารของตัวเองเลยนะคะ ให้วาดภาพ ให้เวลากี่นาทีดี ประมาณ 20 นาทีนะคะ ใครวาดสวยที่สุด เดี๋ยวคุณครูมีรางวัลให้นะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องทาสีนะคะ แค่วาดรูปพืชใบเลี้ยงเดี่ยว หรือว่าพืชใบเลี้ยงคู่ให้เลือกเลยนะคะ ให้เวลา 20 นาทีค่ะ มีเอกสารให้อยู่แล้วนะคะ หน้า 96 นั่นเองนะคะ หน้า 96 ให้วาดรูปนะคะ ให้เวลา 20 นาทีเนาะ